ครับผมสวัสดีครับพบกับ Gunplafe นะครับ วันนี้จะมารีวิว HeroClix Secret Lair นะครับ Secret Lair Magic Gathering กับ Marvel เป็นอ่า Spider-Man นะครับผมวันนี้จะมีทั้งหมดกี่ชุดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดครับผมจะประกอบด้วยอ่า Venom Unleashed นะครับผมที่เป็นสีนะครับผม Venom Unleashed ที่เป็นอ่าลายน้ำหมึกนะครับผมเป็นลาย comic แล้วก็ Heroic Deeds นะครับผม Daily Bugle Breaking News นะครับอันผมอันนี้จะเป็นอ่าเป็นที่เป็นแบบเป็นหน้าหน้าหนังสือพิมพ์นะครับผมแล้วก็เป็นเหล่าตัวร้ายนะครับผมแล้วก็ Mana Symbiote นะครับผมอ่ะโอเคเมื่อเป็นการเสียเวลาเริ่มรีวิวเลยครับอ่ะเริ่มนี่เลย Symbiote นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราเราตัดได้ไหมอ่ามาดูกันครับมีอะไรบ้างครับโหแค่แกะเห็นแล้วมันเป็นมานาแบบทำแบบนูนสวยอย่างสวยเลยอะดูนะครับผมอันนี้อะ Mana Plane นะครับผมสีขาวนะครับผมถ้าเห็นนะลายด้านหลังอ่าจะเป็น Flash Thompson หรือเปล่ากับ Venom นะครับผมจะเป็นปั๊มนูนนะครับผมจะคล้ายๆของอ่าชุด Phyrexian แต่อันนี้ก็อันนี้อันนี้อันนี้จะดูชอบสวยกว่านะอ่ะสีขาวมีสองใบอ่าสีฟ้านะครับผมโหโคตรสวยเลยอะสีฟ้านะครับผมเป็นด้านหลังเป็นรูป Venom นะครับผมปั๊มเป็นลายนูนนะครับผมตรงนี้เป็น texture นูนหมดเลยนะครับผมแล้วเป็นฟอยล์ฟอยล์แบบฟอยล์น้ำมันอ่ะสองอันสีดำนะครับผมเป็น Venom เช่นเดียวกันนะครับผมโหยังสวยเลยอะเนี่ยอ่าสีแดงสีแดงเป็น Carnage หรือเปล่าเนี่ยน่าเออน่าจะ Venom หมดแหละแล้วก็ตรงเนี้ยตรงตรงอ่า Mana Symbol อ่ะก็จะนูนออกมานะครับผมอืมอ่าสีเขียวอ่าสีเขียวสวยมากอ่าหลังกล่องเราเป็น HarmoKnight นะครับผมก็จะเป็นอ่าเป็น art Spider Family นะครับผมก็จะมีอ่า Miles Morales อ่า Spider-Punk Spider-Gwen แล้วก็ Spider-Ham นะครับผมอ่าแล้วก็มีนัวด้วยตัวสีดำนะครับผมเป็นทำเป็นวงดนตรีนะครับผมชุดนี้สวยมากครับผมลายเป็นลายน้ำหมึกเลยอ่ะให้ดูอีกทีนึงสีแดงสีดำสีฟ้าสีขาวสวยสวยสวยอันนี้สวยสวยมากอ่ะอันที่สองเลยครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเหมือนกันหมดเลยเขียนว่าอะไรอ่ะ Thanks for being part of Secret Lair นะครับผม อ่ะอันนี้จะเป็น ซองเป็นกระดาษสา มาครับมาตัวแรกครับผม อ๋อมันเป็นการ์ดการ์ดที่ทำอ่าเป็นการ์ดเดิมเอามารี re-art ใหม่ให้เป็น art ของตัวตัวเหล่าวายร้ายของอ่าสไปเดอร์แมนครับผมอันนี้น่าจะเป็น Black Cat กับ Vulture อยู่ข้างหลังนะครับผมตัวนี้เป็นการ์ดเดิมมีอยู่แล้วนะครับผมตัวต่อมา Go for the Throat นะครับผมเป็นสไปเดอร์แมนสู้กับอ่าลิซ่าร์ดนะครับผมโคตรสวยเลย <coughs> นี่ Lightning Greaves นะครับผมเป็น รองเท้านะครับผมก็จะเป็นลูกเท้าของไอตัวอิเล็กโตนะครับผม โซลิงโหโซลิงสวยมากโซลิงจะเป็นอ่าด็อกออกนะครับผมตอนที่ทำตัวเครื่องทำพระอาทิตย์อยู่ ต่อมา Command Tower นะครับผม เป็นตึกอะไรตึก Oscorp สุดท้ายนะครับผมเป็น Fatal Push นะครับผมจะเป็น art art comic นะครับผมเป็น Green Goblin นะครับผมฉากนี้นะเกวนน่าจะตาย เป็นฉากที่เกวนตกตึกใน Amazing Spider-Man นะครับผม นี่ก็ art สวยของได้ใช้งานนะครับผม Command Tower นะครับผม Soul Ring Lightning Greaves อ่าได้ใช้ Go for the Throat Deadly Dispute นะครับผม โอเคครับกล่องต่อไปเลยครับ อ่ะเป็นซองกระดาษสาเช่นเดียวกับชุดที่แล้วนะครับผมอ่ะเปิดมาดูเลย เฮ้ยนี่สวยอะ่ะมันเป็นแบบ เป็น คล้ายๆหน้าหนังสือพิมพ์อ่ะอันนี้เป็น Fact of Fiction นะครับผม Fantastic Search นะครับผม อ่าจะพิมพ์ว่าเนี่ย Daily Bugle นะครับผม mana cost อยู่นี้ชื่อการ์ดแล้วก็เอฟเฟกต์อยู่ด้านล่างนะครับผม Scheming Symmetry นะครับผม ต่อมา Before Act นะครับผม อันนี้ออกบ่อยจัดเลย สวยสวยนี่สวย นะครับ Impact Tremor นะครับผม สุดท้ายนะครับผมเรามาดูกันปึ๊บเป็น Fatal Push นะครับผมเป็นอ่าเหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนชุดเมื่อกี้ที่เราเปิดไปแต่จะอันนี้จะเป็นภาพสีแล้ว Fatal Push เป็นฉากเกวนตายเหมือนเดิม นะครับผม อันนี้ก็โอเคนะครับผม เรามาดูกันดูผลประกอบการปึ๊บ Impact Tremor Before Act Scheming Symmetry นะครับผม Frantic Search Fact of Fiction Fact of Fiction สวยมาก นะครับผมมาต่อไปเลยครับ ชุด Heroic Deed นะครับผม อ่า อันนี้จะเป็น ชุดที่ re-art เหมือนเดิมนะอันนี้จะน่าจะเป็นธีมสไปเดอร์แมนละอันนี้จะเป็นใบบิงนะครับผมสีขาว ต่อมาทีวิสิตนะครับผมก็จะเป็นสไปเดอร์แมน สามเวอร์ชันนะครับผมก็ มีเกวนปีเตอร์ปาร์เกอร์และไมล์โมราเลสนะครับผมต่อมา Lightning Greaves เหมือนกันครับผม ถ้าชุด villain จะเป็นอิเล็กโตแต่ตัวนี้จะเป็นรองเท้าของไมล์โมราเลสนะครับผม Soul Ring Soul Ring ก็คือเข็มขัดของสไปเดอร์แมนนะครับผมอันนี้เราเพิ่งรู้ไงว่าสไปเดอร์แมนมีเข็มขัดด้วยอยู่ใต้เสื้ออีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมา Command Tower นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเหมือนสำนักงานข่าวของ อ่า Daily Bugle ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมตึกต่อมา Fatal Push เหมือนเดิมครับผมเป็นฉาก เป็นอันเดิมของเมื่อกี้เลยนะครับผมก็จะมีอ่ะสรุป Command Tower Soul Ring Lightning Greaves T-Visit แล้วก็ใบบิงนะครับผม ครับ ต่อมา จะเป็น Venom Unleashed ครับผมจะเป็นเป็น Venom ล้วนเลย อ่ะใบแรกนะครับผม Damnation โอ้ยนี่สวยมาก Damnation เป็น Venom นะครับผมใบที่สองนะครับผม Dark Ritual นะครับผมอ่าของใช้ เดี๋ยวผมเป็นกำลังกำลังกลายร่างเป็น Venom นะครับผม Peer into the Abyss นะครับผมอ่าใบนี้สีดำน่าจะดำดำหมดเลยป่ะชุดนี้ ต่อมา Surgical Extraction นะครับผม สวยอ่ะอ่า อ่าอีกใบหนึ่ง ใบท้าย Harmonize นะครับผม โอเคเรามาดูผลรวมครับผมแต่ art art Venom สวยมากเลย Dark Ritual อย่างสวยเลย อ่า Damnation อืม โอเคเรามาดูสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น Venom Unleashed เหมือนกันนะครับผมแต่ อ่าจะเป็นเวอร์ชั่นขาวดำน่าจะเหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละแต่เป็นเวอร์ชันขาวดำแต่คราวนี้เราไปลุ้นใบหลังว่าจะได้อะไรไหม อ่ะอันแรกครับผมอ่ะขาวดำก็ได้ความสวยอีกแบบหนึ่งนะครับผม อ่ะผมจะไม่อธิบายนะครับผมให้ดู art อย่างเดียวเพราะเหมือนชุดที่แล้วเลย อืม สีแต่ขาวดำสวยกว่านะ มันเป็นลายเส้น comic อ่ะ นะใบสุดท้าย ปั๊บ Brainstorm เฮ้ยเท่อะ เป็น Brainstorm อ่าเวอร์ชันที่เป็น Spider-Sense ของปีเตอร์ปาร์เกอร์นะครับผม อันนี้สวยนะครับผมอันนี้เพิ่งได้เลยมันเปิดมาหกเจ็ดสองเพิ่งได้อันอันอันนี้อันเดียวนะครับผมอ่ะมาเรามาสรุปตรงทีนึง สวยมากครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ กับ Secret Lair Spider-Man นะครับผม ก็ เปิดออกมาก็เป็นเป็นชุดที่น่าเก็บมากสำหรับแฟน Spider-Man นะครับผมถ้าแนะนำนะครับผมชอบ Spider-Man และเล่นเมเล่น Magic the Gathering ด้วยแนะนำให้ซื้อมาเก็บครับผมว่าสวยทุกสวยทุก art เลยและอีกอย่างคือของอ่ะ ได้ใช้ด้วยก็เป็นของจำเป็นนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการรีวิว Spider-Man Secret Lair มา Magic the Gathering นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook YouTube TikTok นะครับผมแล้วก็อย่าลืมถ้ามีเวลาก็มา onsite กันนะครับผมที่ Gunplafe ที่บางกรวยนะครับผม ตอนนี้ทางเริ่มใกล้เสร็จแล้วนะครับผมก็ชุดหน้าเราจะรีวิวอะไรจะเป็น Magic หรือ HeroClix หรือ BattleTech หรืออะไรก็ตามนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ เราจะมีกิจกรรมนะครับผมที่เซ็นทรัล อีสต์วิวปะ
เวทวิว
เวสต์วิวเวสต์วิวเวสต์วิววันเสาร์ วันเสาร์ที่สิบห้านะครับผมสิบห้า สิบหกเสาร์ที่ที่สิบห้า สิบหกก็ถ้า ท่านใดอยู่ใกล้นะครับผมก็อย่าลืมแวะมากิจกรรมนี้ได้นะครับผมจะมีในกิจกรรมจะมีเบเบดมี HeroClix มี Magic ด้วยอ่า BattleTech นะครับผมแล้วก็บอร์ดเกม อีกมากมายเลยครับผมมาร่วมสนุกกัน มาเล่นกันมามี demo เกมเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็มาตัวเปล่าแต่กลับบ้านไม่มือเปล่านะครับผมอย่าลืมมากันที่เซ็นทรัลเวสต์วิวนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ